เมื่อสูงค่ะพี่น้องประเทศไทยทุกกันในวันที่ชาวเก่าหรือทนเก่าปีคริสต์สองเฮงชาวสี่ค่ะ เมื่อไรวันนี้พี่น้องค่ะมากันเสียงกับพี่น้องจุ่มกำกองวันให้ศึกใดโคเขียว เมื่อวานเลย จุ่มวันให้เขาลงไว้ว่า ญา RCSS เข้าโนด ตั้งสายหมุนวันจริง ทุ่งกุนเหง เฮ็ดสังลาตีนั้นได้ มีปางตึกซิกโคเขียวตอบขึ้น ลวยลอง ซิมไหลซอกดินทงดิน จากว่าที่ในของสิโคลาย เหมือนเดเปียน ซอกดินยอกมาหูยอกอันได้อ่อนเอามาต่างหนีกุนอาเมียไว้ พอมาด้วยลองในปีดอนทั้งหลายมันป้องว่าจุ่มวันให้อันเฮ็ดบันการปองจูมาปานสิบปาน อันกินข้าวสารคนเมืองใดเสกำกองสางลับ คัดเจอเสตรงหนึ่ง หิบเข้ามาในพื้นที่ซิกโคลายเลยจังปีนกว่าเลยลองปังตึกอันใดอยู่ที่รายการลามคาเต้ แลบปีนกว่าปึงใน อำเจอปังตึกหลง อำเจอเฮียนซึกหลงเสไดยำกัน ทุ่งทรายหมด กุยกาเรียบตีเปลี่ยนปางสั่งสอน จุ่มบานให้อันเหตุการณ์บรรผู้เข็น ลอยขอลาดว่า ภายโคเขียวไล่เฮียนศึกเสดตึกตอบเตียนขึ้นซิมไลมาหูยอก ซอกติยอกเจในเออเอามาโพสต์ตาเปียนี่ อามนั้นก็เฮ็ดเอาหังกุย เจในนี่ก็ว่ากัน หันยอมใจว่า จุมวันให้ใน อ่ำเข้าลองป่องปึงในการลุกขึ้นเอาขึ้นเมือง เฮ็ดก็มันกินข้าวมันอยู่เจ้ามันเป่าเป่าสดๆมาปานสิบปานตีเฮ็ดถือเสดเอาขึ้นเจือจัดเอาขึ้นวันมึงกอบกูเพียนดิน วันให้อ่ำเฮ็ดไหลเหลือสีกำกองขึ้นลองขึ้นลองสางเล่าเสดเก็บขอนย้อนเงินก้นเมืองไทยปานสิบปานป่นกว่าซึ่งนั้นกานั่นกุ้ยปีน้องหูปัญญานังหลาย มันตาลีสั่งสอน ตาลีเอาเฮียงซึกหูเหงมันเสียหุบซิมเบียด ตึบเพียวให้มันเตียดให้มันเนียดอันนั้นก็เตียดเนียดอันว่านั้นให้มันเตียดโต ตีปล่อยมันอยู่ให้สั่ง เจอพันอันไหน ปินกะละเพียวมุยคือกวนเจ้าใด จุ่มก่อการเมืองเมอมองโลกเขียววันให้ ตีมีเปยสั่ง พี่น้องเขาวนได้รู้ว่าเป็นนอนเนื้อเนื้อพื้นเนื้อลูก อันยาวันยาเมืองมาป่าสืบปาน ถึงมายามเดียวก็ห้องเอาของมนิดห้องเอาจุ้มกำกองที่นั้นเข้ามาแล้วเมืองไทยเพียวใต้มวยได้เลยเฮ็ดปันการปืนเทียงลูกวันอันวันให้เฮ็ดปันการใต้มีสั่งวันเมื่อไร อันว่าอาสีเข้านวดปันเข้าเสแลญากินน้ำญากินกี่ เป้ขาลาดว่าตอบเตี้ยนขึ้นลุยลองไล่ซอกติน ไล่หมอหูยกป้อด้วยเขี้ยวห่างเป็นเจ้งนั้นปีนอกต่างหลาย น้ำมันเปียทนจุ่มวันให้ โคเขียว ไปดีเสียนไปได้หันว่า เงาไล่เป็นอยู่ยามเดียว อาซี ถูลีเอาเฮียงซึกลงเสลเพียวกวาดล่างเป็ดอีกหนึ่งจุ่ม หมองนกเขียววันให้ อันมาสางเล่าอยู่ดังไล่คาทุ่งกุนเหงเมืองหนองถองมาเมืองสู่ทุ่งเยิงเมืองลางกุนบอนสเนนจือในเป็นปองจู้ลอเลจอเจ ป้อมเพียวปล่อยไว้ในมันดีหนาใจกวนเมืองตีในสิมกา จางมาเอานางยิงไตปจานเฮ็ดมีเขาเกิดบรรลุเขาจื้อได้ก็จางมีมา ปีนอกทั้งหลาย อ่ำถูกลี ปันจื้อพันมันพี ถูกดีหาลายมันสิได้เพียวมุ้ยกวาดล่างเด็ดจุ่มวานให้โคเขียว อันเป็นหมักคือคันของคนเมืองใด เป็นหมักคือว่า กินเย่าหยองมา จุ่มในพี่น้องเฮาค่ะว่นได้ว่ามีกว่าอยู่กว่าเบอร์สัก อาซีลีเฮียนซิลงเสเพียวมุ้ยกวาดล่างเป็ด ถึงข้ายามดีเฮ็ดเยี่ยววันมื้อนี้ เพราะว่ามีนาสิเลปังตึกสิงกองเตียกมา จุ่มเสือหันจันปะไรเนอโคเขียว อันป่องใจเหนือจื้อจากเฮาหาเขาก็ได้กำกองเสผ่านออกยานออก อำไข่ตึกได้โดดได้เนี่ยมันได้เปลี่ยนมาจัง เปลี่ยนตื้อตั้งหลีพุ่นดาเขาสังถือว่าสิงกองแดง วันเมื่อไรของเสียวขึ้นจึงได้ตับสิ่งใดเฮ็ดสังอยู่ปีนอกทั้งหลายถูกลีเอาเฮียงเสดโทเบียด ปัดเพียวนาลินจื้อใน จุ่มวันให้อันเป็นกะลาลงคนเมืองใดอยู่ไว้ก็มีพรหลีสังดาจื้อจัดแต่วันเมืองแลเพียงลิน อันเขาว่าอาศีกว่ายื้อเขานั้น ศักดิ์ศรีหลักฐานมีสังลา อันว่าซิมได้หมอหูยอกซอกตีนยอกจื้อนั่น มาว่าพามเปลี่ยนเฮ็ดเอาหังกุยก็ไหลมันอย่ามีสังลาป้อไข่เอาร่างพิเศษโป้ปันกันปีนอปันยังทั้งหลายอันเฮาหันยอ จางเป็นวันให้เฮ็ดลองตู้ปลอมกันนั่นกุย ตั้งสายหมด เออในก็ใครมาสร้างเลยสับแดง หนีพี่น้องปันเฮียงว่า อาซียื้อกะลีอ่ำยื้อกะลี ปอเปลี่ยนพี่น้องไต้เนี่ยกูก็เล็กแค่หันจุ่มวันให้นั่นมวย แลรู้เหลียวกวนปังสุดสิ่งกว่า ยามเดียวแค่มันมีสิบกว่า มีก่อนหน้าปุ่มวันปุ่นายปมีกวนเมืองกวนไตกวนเมือง เจอสู่เฮาหาไลตุกขะวัดผ่านเลดไป ยานเฮินย้อนเขา ต่อบันพ่อง โคเขียวมีในหลีจึงหือ ตาเมืองใต้ก้อนขอห้า ตาเมืองใต้ก่อย มันเหตุการณ์ใต้ห้าเหตุเป็นการมานห้า จุงวานให้ เป็นควันเต้าตะปองจู่ห้า จลิกตื้นลังย้อนอดีคนเมืองใต้เสียเหตุการณ์ผู้เขียนห้ากูก็ ผู้หันแลป่องใจกันอยู่หังไผ่หังมัน อันเสียนไปว่านั้นเมียนห้าเมียนปีนาจาคือเมืองสลอย อ่อนกันว่นด้วยดีในแลให้หันเอาไว้ จุ่มมองโลกเขียววันให้ วันเมื่อใน ถูกลีให้อาสีนั่นเพียวเบียดกวาดล่างเบียดอยู่กว่าก็นักน้ำดินหินผามีพ่อดีสังดาแผ่นดินแม่เมืองใด ผู้ใหญ่คนลงเขาก็เลยเผยสิมว่าให้มัน ปริเวนตุขีตาพระว่าจากปานสุดสิ่งลู่เหลียวกุนปังกวยโยย่อยกว่ามันหนังเสียงว่าเสียงยา เทียงหลายหลายก็ในโคเขียวหลัวหาลายมันเสด็จเพียวเบียดอยู่กว่าก็เป็นกะลาลงเพียวมวยคนเมืองใดกันนั่นมีพอลีสังปีนอกทั้งหลาย ปอดหองในถอยถอยหมางตีเดียนลุงลอยหมางตีก่อย คนคำดันพังมันหนังเสียนวีเขียนในโนตเป็ดตีเมืองอยู่ลู่ซุ่มตาย จีล้านภายใหม่ ปางตึกใหญ่ก่อมจัดกวนจีเวียงเลยลูกน้องมันเปิ้นห้ำเปียก อำกว่าตุ้มยอนตีเลอปางผ้าสือเทียนคุณเสียงคือได้เขา เขาเอาลูกหลานคนเมืองใต้กว่านั้นตาตายเตียนคนเท่าคนกี่ในวันให้กานานกุยเดียเฮาตื้นหูดีในเอาไว้ ปอยอยู่ดีเสียนไปได้หันว่าเมื่อมันอ่ำมีพรดีอีสัง ปอดของปลายตายปอดของกูตายอันนั้นมันลาดไว้ก็เฮ็ดอีสังนาตีซ่อนนาลีซ่อนก็ว่า เวกามาเมียนเห็นตาติ๊กตาเตียนเด้ จิมอยู่ปัจจันเจในที่ดีลีกวยผีเพียวมวยแบบปีนอกจากคือเมืองสัน เสียนไปหัดลาได้กะลาลงในอุบลีตาน ไหลก็มันอ่ำเกียกมันอ่ำเอาอ่ำกว่าเข้าหูเข้าใจอีสังมันเลอสีเพียวมวยกวาดล่างแบบ เสียงดังจุ่มหมองนกเขียว อามนั้นก็เขียวเต้าเน่ากินข้าวซุ้มข้าว เสียงดังเหลียวไว้หลูเลยเพียวแบบ หลูเลยม่วยแบบเขา กวนเมืองไทยอันกว่าเมืองไทยเมืองขี่ที่เราเสียมว่าลีมาควันเฮียงกันเนอโคลายเสเพียวไปจุ่มมันให้กำหนึ่งซึกได้ลีมีจุ่มเดียวมีหลายจุ่มอ่ำอ่องให้พี่น้องเขาค่ะคู่ วันให้อยู่บ่าก็เป็นเครื่องมือของซึกปอดหอกและตะเปีเกี่ยวมัน มันเป็นพอลีดาเพียนดินแดกวนเมืองใด ไว้น้ำก็ฮือลีกันนั่นใจห้าอ่ำใจ ซื้อหาลูกหลานคนเมืองใด เมื่อดังจันบาไต โคเขียว กวนในเขาก็ ไป มาถึงพอจานก็มีดังนั้น อำหึงปลาดังเขียวขวางโตโคก็มาผ่ายาอาเซียอำว่าหังที่เขาเขาลาดว่าเด็ก กว่าเหตุการณ์ดูเรื่องโคเขียวมา เออในขณะ เพอล่ะซ้ำใคร เอินเออสิได้ตายเตียน สือเทียนคุณเสียง ปีนั้นอะไร กวนเขาได้หล่อนกับปานหมายยามเดี๋ยวมันหู้อยู่ว่าจุ่มมันให้นั่นเป็นซึ่งหับจางในเป็นค่าจุ่มละเหตุบันการผู้เขียนในเหตุการณ์ไปเจ็ดเจ็ด เปียดกองเปียดกลางเสไปมาปอจานไปเขาเมืองไทยไปเขาเมืองขี่อันนั้นซื้อหันจันอะไรผู้เขียววันให้มันเรียกเจียงไหน อันไปก็เป็นเราลี อันหนกตื้อ เสียยุยองวันให้นั่น อำยอมไปก็ ลีญากินมากองต้องเหลียงของของเสียวขึ้นได้เมื่อดังใต้อ่อนว่า ตายก็คือใต้อ่อนก็ไปดอกมาตีซ้ายหมุนเงาลายมือว่าในปีน้องทั้งหลาย หันมันลงไว้อยู่ นี่ว่าอาศีกว่ายื้อเขาวันดัง เขาย่อมลาดว่าเขากว่าห้องอูเขาข้ามโค้งมาอ่อนดัง เพียวมวยคนเมืองอ่อนดัง กงมนิดเมื่อนั้นถึงมาเมื่อไหร่ เพ้อหักหลังจื้อจารวันเมืองอ่อนดัง อันเป็นกว่ายื้อขึ้นก็ สั่งสอนตบตับอิดออดกันนั่นกุยลองเต้เป็นจัง อันใดก็มาสลังแหล่สับเลียงนี่พี่น้องประเทศลองไล่คู่หันว่า วานให้ยาสั่งสอนมือว่าในเรียบตียากินน้ำไหม ในหัวข้อ ที่หนึ่ง สืบเสียได้เข้าคำมาด้วยตีเมืองจีกดขายนำพักกา ข่าวมีมาเลยหันวิดีโอหันยา หลายข่าวก็หลานหูเลียวกันว่า ที เอ็น แอล เอ กำตามือ อ่างใจตีดอกลายหายลึงเสด็จต่อย ขังไข่คาปี ค้างก็อ่ำย่อมหนังเก่า เจอลายศึกเส กำกองกุ้ยอ่ำยึก อีเยาอีตำ ตาติตาเตียนกันจำไว้ กวนในพื้นที่ได้ลาดว่าย้อนเขียนอีเขามีลองแม่นเหียนเขียนนาตีนาตีซ่อนจืนใน แล่จังมีเสียงมีปากตันมาเออป้อมาด้วยดังเมืองจีกะหลีกดขายน้ำผักกาในมันเป็นจุ่มขางตับจุ่มหาอยู่มาหึงไหนเยา ที เอ็น แอล เอ ตึกหาจิมเข้ามาเมื่อปางตึก ปอดหอก กานั่นกุ้ย กำในใครมาเขียงคอต่อ ค้างเขียอีก ปีน้องทั้งหลาย ยมยามาสองซุ้มในตีอำลอดยื้อหูกัน ตีมังกันอยู่กุ้ยมือเหลอในเปิดด้วย ค้างในมันไหลกว่าจีเมือง คาชินสเตทจึงเมืองค้างเป็นเดียวยาเวลาเจรีเขากำกองเสดสางเล่า ไปมีปีนี้อีสัง ค้างเดลาดว่าอะไรเมืองใต้อมเจอเมืองสู่ถ้าได้ตรงหนึ่งลองเขาเขานำกัน พอหัดก็วัดเลย เหมือนเดียวตามือวัดกุ้ยไปไล่ใจกองวัดกัน ปีน้องเขาว่า เออบอกคำมาตัวจื้อใน ตีบินกว่าไล่นะ ตีบินกว่าจึง จ่อยกันตึกมัน ไปตั้นหึงหาซัมบโลยำหูกันขึ้น ป้อว่า เกาแก้เมื่อเขียนต้าตึกต้าเตียน เสได้อยู่ปุงจามในไล่กว่ากัดกัดเย็นเย็นหลดเลี้ยวก้อนขอได้เอาหมาโอลีลงมาวนก็อำเบไล ต้องใจ กูกลางนี่ไรเมืองเราเลี้ยวก้อนขออ่ะ เปลี่ยนไรห้าพังห้า ร้อยที่ไรปีนี้กัดเย็นอ่ะ เปลี่ยนไร ค้างที่ไรก้อนขออ่ะ ข้าชินเชียนปีนี้ข้าชินนะมึงได้ ด้วยลายสู่เขาได้แต่มัน แดบป่องเฮ สู่ปอโหลดต่อยกันนั่นรู้แน่ปอเขาขามาด้วยยามอยู่ ปีดองหูปัญญาทั้งหลาย เงาลายมันเปลี่ยนมาแหละเปลี่ยนไม่ เงาลายจึงได้ มันกว่าเข้าตั้งมันไป พอมีลองพิษเถียกเตียงโมกันก็ยานสู่ในในจิ้มเจ้ามงกัน แต่จ้า พี่น้องพิษกัน เขียนหลันเข้าง่าย ปางมันจางใหญ่ มาในถูกใจทนกา ลายใน ซ้ำได้เฮ็ดหือล่ะ อันอยู่ว่าสิได้เขียนลาตีกับนาตีมาจ้อมหนัง จุ่มเขียวดาวเนาสอนไว้ นาตีเฮาตีอยู่เฮานาตีซ้อนนาตีเก็บขวานาตีย้อนเงินน่ะ กวนเขียนนาตีเนี่ยมันก็เหมือนควายไว้ เมื่อหลังนาตีซ้อนเออกวนเมืองเลยหาวอะไรมาป้าไรก้าเลยอาศีขึ้นมาเนี่ยเป็นนาตีเฮาเออ กวนเขียนนาตีเนี่ยก็มันเหมือนควายเขียนนาตี ควายเนี่ยมันมีตีอยู่กับตีอยู่มันนั่นก็ พยายามหันจากนั้นเมื่อเป็นลูกอ่อน เมื่อหลังควายงานตัวหนึ่งมันยำเหย่อมาในทุ่งนั่นอยู่มาถึงเกิดดีนะ พอควายแทงตีหนึ่งเข้ากว่าได้พื้นดีเมื่อไหร่ตบก็เดี๋ยวพี่น้องอะไรอันนี้เป็นห่อเขียนนาตีเนี่ยจุ่มกำกองกูวันในกองเหมือนควาย ควายเนี่ยเขามันม้วนเนี่ยเขามันยาวเหมือนบู นะที่เขาขาหัน ปีน้องทั้งหลาย เขียนนาตีเหมือนควาย ใจหมอออกก็ง่ายง่าย โวเลยควายโวไหนได้ แต่เด็กกัดเย็นก้อนขอรถเลี้ยวขึ้นเหยื่อห้างเผอห้างมันว่าคางว่าโกก้างว่าลอย ว่าจุ่มเขียวเด้าเนา อ่ำมีเยาในภาวะจาปานสู แต่ได้มีนั่นดีได้แห้งละ ปีดาวทั้งหลาย ตีได้พ่อมมัน เหมือนสูเฮ็ดเมื่อสูตีด้าติ๊กมา ตีเลยโฮมันออกจึงได้อย่าให้มันมากายจัง ลำลิบลำติกลำรวยห่อมือดิกอันไหนเออดีกัดเย็นเลย อันไหนมันก็อยู่ไกลจำสิได้ปักตาสิได้ด้วยเขาสู้เขาก็ซ้ำต่อยกันทิ้งกันหิมกันกินปลั่นหมาเขียนกันลูก เขาตั้งมานั่นน่ะแน่เจ้าเนี่ย มาในเออเดียวคือมินสิได้มาโหนดป้อผู้ข่าวเดียวคือมินสิได้มายำนำ นาพระกำนั้น เอออันไหนอ่ะ อำยามีเมืองหิมเมืองอำยามีนาตีหิมนาตี อำยามผู้รองวานเมืองเขียนกันตีลิ้นเก็บขอน อันนั้นมันเป็นลอกลายปลายว่นหมาออกเขียวเดาเนาวันให้กานั่นกุย อันป้องสู่เขาที่เดือดปอดของในพิษไว้ไปดีเสียนป้ายลอยจ้างเมืองใหญ่ทัดหันปีน้องอะไร อาแก้งยก อาแก้ง อำไรลอง กำกองสิเรช้างเล่า ตาติกตาเตียนเมียนเหียน เขียนนาตี อย่าเบี้ยวอาแก้งยกของวันให้มาใจละละ อ่ำผู้ลองเพียนดินอ่ำผู้ลองจื้อคืออ่ำผู้ลองตีตาตีสันทีเพียนดินจื้อคือตีในลูกตีเหลือมา กำกองสางเล่าสางเล่าเก็บขวัญย้อนมึง ย้อนเงินเหนือคนเมืองเสียเย้ากว่าปันเลปันนั้นวันเลวันนั้นกันนั่น อาจ้างยกวันให้ในอย่าปีเอามาใจ ลองเก็บขวัญย้อนเงินป้อทุกรู้ไหลป้อเหียมคนวันคนเมืองจ้ากว่าจื้อใน งิด กาบองกาเปลี่ยนเขาเอาที่แล้วมาหลังมองมันให้ได้เอาตีม่านปันหนีวินตานช่วย เมื่อเดี๋ยวป้องจู้วัดของสมา เอา อามวยของวันให้ดีกว่าเขียนกันหน้าตีส่วน เอียวอีตามตาติกตาเดียนกันปีดาวจาคือเมืองสันไว้ ปอซี่เลยมีมาเมื่อนังเฮาฮ่าลองตีก็เหลียวตีเมืองจีกดขายน้ำพักกา ค้างอยู่มาลอยสมานาตีกอ ซ้ำเอากองยำมันหน้าผักกันเหี่ยวล่ะเอียวอีดามิสังมันเอลองตีเขียนนาตีว่าเป็นฐานนั่นก็ ถามคือดีตีแล้วอันคือเขียนกันได้มันเป็นแผ่นดินเผาวะ อันคือเขียนกันได้มันเป็นเมือง สัง เจ้าของมันเป็นก้อนไหล อย่าปียึงจุ่ม เขียวเต้าเนาลาลา มันจังเข้ามาต่อยเฮ็ดให้ สูซุ่มหนังกันเด้อ เอออันในไม่ใจเลยมันลาท่ามันจังอะไรมันลาท่าในสู่เขาวนเลยนะ ลากันได้เว้ย คนน่ะเมื่อไหร่มีสองหัวข้อปีน้องทั้งหลาย เงาลาย ตีเมืองจีกดขาย ลอง ค้างเลย ร้อย ถามต่อยกัน เมื่อสุงครับ